ท่านกำลังชมรายการ MO Gamer TV นะฮะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft กันนะครับ พร้อมพี่กายและพี่เบสนั่นเอง วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม
นี่ฮะ
เอ้ยก็บอกไปแล้วนี่หว่าเอ้ยเฮียบอกซ้ำไงวะ พี่กายกำลังทำอะไรอยู่ครับ ขอสัมภาษณ์หน่อย
ฉันนั่งตกปลา
เอาปลาไปสัมภาษณ์แทน นี่เอานี่ไปสัมภาษณ์แทนอ่ะโอเค
ฮะเอาไม้เอาไมโครโฟนมาไมโครโฟนมาไม้สีส้มนะไม้สีส้มไม่เอาน้ำลายมึงด้วย
พี่กายกันนะ นี่ครับเอาโอเคครับนี่ครับคือนี่คือไมค์ครับไมค์
ไม่เอาน้ำลายคนนะ อ๋อไม้ส่งไม้มาครับกูก็มีด้วย
โอเคครับ โอ้ยสัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เขาก็มีไม้นี่หว่าเป็นนี่อะไรนะ เขาให้ยื่นไม้ออกไปของมึงก็มีไม้นี่หว่าเอ้ามันไม่บอกกูเลยสัตว์ นะฮะวันนี้อยู่ผมในกายซาลุยเกมเมอร์
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ทำเหี้ยอยู่ ทำเหี้ยอยู่หน้าประตูเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยไว้ข่าวว่า
ก็ต้อง
ขอสัมภาษณ์คุณหน่อยครับได้ข่าวว่าคุณนี่เป็นคุณเอ็มตัวปลอมใช่ไหมครับ
หา ไม่ใช่ครับผม
คุณเอ็มตัวปลอมอ่ะใช่ป่ะ
เอ็มจริงครับเอ็มจริงครับ
เอ็มมังกี้จริงเหรอครับ
ไม่ใช่ครับผมเอ็ม150ครับ
มันเล่นเหี้ยวะ มา
ไอ้เหี้ยเราก่อนดิไอ้สัตว์เอ้ย ก่อนเดี๋ยวก่อน ต้องไป ตั้งหลัก ข้างๆเกาะ
ตอนนี้ frame rate เราวิ่งอยู่ประมาณ 20-21 นะฮะไม่ต้องห่วงว่า frame rate จะตกนะฮะคลิปนี้ยาวแน่นอนครับถ้าแม่งยังไม่ขอตก
ของผม frame rate 2ครับโอ้โหเหลือ1ครับ15ครับ16ครับจังหวะนี้ครับ โอ้ frame rate เหลือ3เหลือ1ครับ
นี่คือหน่วย recon หน่วย recon
ตอนนี้ก็เจ้าเอ๋เหี้ยกำลังปรับอยู่โอ้โหยัง
จ้าเอ๋
เล่นไอ้เดี๋ยวจัด
บอกแล้วว่าหน่วย recon
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่กายเจอเดี๋ยวกายเจอ
นะครับคลิปนี้อาจจะ
ช็อตกันนะครับ
ผมขอจบคลิปด้วยคำว่า yesterday midnight นะครับ good night yesterday bye
See you again yesterday เจปืนครับโอเคครับบ๊ายบายครับพ่อตายครับโอเคครับ
night bye โอเคครับไปแล้วครับคุณลงคลิปแล้วครับคนแรกเลยครับหนึ่งเดียวในใจคุณครับพี่ครับสวัสดีพี่แมวสวัสดีเซเว่นอีเลฟเว่นสวัสดีเอ็มคุงสวัสดี กาฟิล่าสวัสดีโอตาคุนะครับ
โอตาฮุ
จุตาคอน
อวยนะครับ
จุตาคอน
โอตาคอนเหรอ
กายแล้วที่พีหน่อยดิพี่กาย
สำหรับ part นี้ก็ขอจบไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมติดตามขอบคุณทุกท่านที่
เอกแค่พี่รับแล้วเอกก็ไม่ได้เข้าบ้านพวกพี่อยู่ดีอะ
สนับสนุนเข้ามาตลอดนะครับที่ยูเกนที่ได้เจอขอบคุณเกมซีรีส์ขอบคุณเกมสตรีมแล้วก็ขอบคุณพี่กายและพี่เอ็ม
ผมก็ไม่เข้าบ้านพี่ไงผมมีโปรเทค
ไม่ขอขอบคุณ